กระท่อมเล็กๆตั้งอยู่ชายป่า เป็นที่อยู่ของเจ้าเงาะ เด็กหนุ่มที่ไม่มีใครรู้ชาติกำเนิด ผมของเขาหยิกหยอย ตัวดำผอมแห้ง เนื้อตัวมอมแมม เสื้อผ้าขาดขาด เจ้าเงาะไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติ ทุกวันเขาต้องออกเดินเร่หางานตามไร่ตามสวน ขอข้าวขอน้ำชาวบ้านประทังชีวิต ถ้าโชคดีก็ได้เศษข้าว ได้ฟืนแห้งติดไม้ติดมือกลับบ้าน ถ้าโชคร้ายก็ถูกไล่ ถูกด่า หรือโดนเด็กๆขว้างก้อนดินไล่หลัง เจ้าเงาะไม่ตอบโต้ แค่ก้มหน้าเดินหนีไปเงียบๆ แต่ละวันเจ้าเงาะจะตื่นแต่เช้า เดินไปตักน้ำในบ่อให้หญิงชรา คนในหมู่บ้านลือกันว่า เจ้าเงาะเป็นตัวกาลกินี ใครอยู่ใกล้จะมีแต่โชคร้าย เด็กๆกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ แต่หญิงชราคนหนึ่งกลับสงสารเขา วันไหนเจ้าเงาะหิวจนเดินแทบไม่ไหว หญิงชราก็แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กิน เจ้าเงาะจึงตอบแทนด้วยการช่วยหาฟืน ตักน้ำ ซ่อมรั้ว กวาดลานบ้านให้ยาย ข้ามีเอ็งเป็นเพื่อน ข้าก็หายเหงาไปได้มากเลยนะเจ้าเงาะ หญิงชรามักจะพูดกับเขาเสมอ เจ้าเงาะเคยถูกกลุ่มอันธพาลจับไปซ้อม เพราะคิดว่าเขาขโมยผลไม้ในสวน คนอื่นก็ได้แต่ยืนมองไม่มีใครกล้าช่วย มีแต่หญิงชราที่กล้าเดินเข้าไป ตะโกนไล่พวกอันธพาลให้ออกไป จากนั้นจึงพาเจ้าเงาะกลับบ้าน เช็ดแผลให้ ต้มยาหม้อให้กิน ในแต่ละคืน เจ้าเงาะจะนั่งเงียบๆ มองท้องฟ้าอยู่บนแคร่หน้าบ้าน บางครั้งก็ได้แต่นึกถึงอดีตที่จำอะไรไม่ได้เลย มีแต่ความรู้สึกว่างเปล่าในอก เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน ทำไมถึงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ บางคืนก็ฝันเห็นผู้หญิงผมยาว แต่งชุดสีทอง มายืนมองอยู่ห่างๆ ตื่นมาก็ลืมหน้าตาไปหมดแล้ว เช้าวันต่อมา เจ้าเงาะตื่นแต่เช้า เพื่อช่วยยายตักน้ำหาฟืนเข้าบ้าน หญิงชรามองเจ้าเงาะด้วยความสงสารพูดเบาๆว่า ชีวิตเอ็งนี่มันลำบากแต่เด็กเลยนะ เจ้าเงาะยิ้มบางๆไม่พูดอะไร หลังอาหารเช้า เจ้าเงาะตั้งใจจะเดินไปท้ายไร่ หวังจะขอทำงานแลกข้าว ขณะที่เดินผ่านตลาดเล็กๆ กลุ่มเด็กที่ชอบแกล้งก็ตะโกนล้อว่า ไอ้เงาะป่า เอ็งไปเก็บขยะอีกแล้วเหรอวะ เจ้าเงาะไม่ได้ตอบโต้เดินก้มหน้าไปเรื่อยๆ ระหว่างทาง เขาเจอกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังจับงูตัวใหญ่ที่ชายป่า เด็กๆวิ่งไปมุงดูงูอะไรสีทองอร่าม บางคนบอกว่าเป็นงูเจ้าที่ บางคนบอกว่าเป็นงูนำโชค ข้าว่าเรานำไปใส่กรงไว้ ให้คนมากราบไหว้ขอเลขขอหวยกันดีไหม ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้มีรายได้จากการขายดอกไม้ธูปเทียน ความคิดเองเนี่ยไม่เลวเลยนะ อีกคนเสริมขึ้น พวกเขาตัดสินใจนำงูสีทองไปขังไว้ในกรงไม้ แล้วไปเป่าประกาศทั่วหมู่บ้าน ว่ามีงูนำโชค สามารถดลบันดาลให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ ชาวบ้านต่างฮือฮา รีบจัดหาดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ ไม่เว้นแม้แต่ผ้าสามสีเจ็ดสี ผูกไว้รอบกรง เจ้าเงาะยืนมองห่างๆ ทั้งกลัวและสงสารงูตัวนั้น เขามองตางูอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนจะเข้าใจกันได้โดยไม่ต้องพูด ตกเย็น เจ้าเงาะกลับมาที่กระท่อม และเล่าเรื่องงูสีทองให้ยายฟัง ยายฟังแล้วก็ถอนใจและบอกว่า เอ็งก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เดี๋ยวจะโดนเขาทำร้ายอีก คืนนั้น เจ้าเงาะฝันเห็นงูสีทองเลื้อยวนอยู่ข้างตัวเขา มันมองเขาด้วยสายตาอ้อนวอน เขาลืมตาตื่นกลางดึก เหงื่อซึมเต็มหลัง ส่วนงูทองที่ถูกขังในกรง ชาวบ้านก็แวะเวียนมาดูทุกวัน งูทองนอนนิ่ง ไม่กิน ไม่ขยับ ในใจคิดถึงอิสระ คิดถึงบ้านที่จากมา คิดถึงใครบางคนที่รู้สึกผูกพันแม้จะยังไม่เคยเจอกัน คืนวันนั้น งูทองนอนขดนิ่งในกรงไม้ มันฝันเห็นชายหนุ่มผมหยิก ผิวดำ นั่งกอดเข่าอยู่ใต้แสงจันทร์ ทั้งสองสบตากันในฝัน เหมือนอยากพูดอะไรแต่ไม่มีเสียง วันหนึ่ง ระหว่างที่เจ้าเงาะกำลังเก็บฟืนในป่า เขาก็ต้องสะดุ้ง เมื่อเห็นงูทองนอนขดอยู่ในกองฟืน เขาจำได้ว่าคืองูทองตัวเดียวกันที่อยู่ในกรงของชาวบ้าน เขาแปลกใจ ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เขาทั้งกลัวและสงสาร ใจหนึ่งอยากวิ่งหนี อีกใจก็อยากช่วย เพราะรู้สึกว่าเหมือนมันต้องการความช่วยเหลือ งูทองเงยหน้ามองเขา ราวกับว่าอยากพูดอะไร ช่วยข้าด้วย ได้โปรด เจ้าเงาะตกใจ มองซ้ายมองขวา ไม่มีใครอยู่แถวนั้น มีเพียงเขากับงู เขาจึงลองถามออกไปเบาๆ เจ้าพูดกับข้าหรือ เจ้างูน้อย ใช่แล้ว ข้าพูดกับเจ้า ได้โปรดช่วยข้าด้วย เจ้าเงาะตกตะลึง นี่งูพูดได้ด้วยหรือ แต่ดูเหมือนว่ามันจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เขาเอื้อมมือไปอุ้มมันขึ้นมาและบอกมันว่า ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าเงาะนำงูทองใส่ในตะกร้า แล้วใช้ผักป่าปกคลุมไว้ พอกลับถึงบ้าน เขาก็รีบบอกยายทันที ยายจ๋า ข้าไปเจองูมาจ้า น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ชาวบ้านจับขังไว้ในกรงจ้ายาย โชคดีที่มันหนีออกมาได้ งูงั้นหรือไหน ยายดูหน่อยสิ งูสีทองนี่นา ยายว่า นี่อาจเป็นงูเจ้าที่นะ เอามันไปปล่อยในป่าเถอะลูก แต่มันน่าสงสารนะยาย มันอาจจะถูกคนใจร้ายจับไปขังไว้อีกก็เป็นได้ หญิงชราเห็นเจ้าเงาะเอ็นดูงูทอง แกก็ตามใจ คืนนั้น เจ้าเงาะนอนพลิกไปพลิกมา คิดแต่เรื่องงูทอง เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเจออะไร แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนใหม่คนแรกในชีวิต วันรุ่งขึ้น เจ้าเงาะหยิบตะกร้าออกจากบ้าน เพื่อไปหาเห็ดในป่าตามปกติ เขาได้นำงูทองใส่ตะกร้าไปด้วย เกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัย หากทิ้งไว้ที่กระท่อม ระหว่างทางทั้งสองก็ได้พูดคุยกันไปด้วย ซึ่งเจ้าเงาะจะได้ยินเสียงงูทองคนเดียว คนอื่นจึงมองว่าเขาบ้า พูดคนเดียว แต่เขาไม่สนใจ ยังคงคุยกับงูทองอย่างสนุกสนาน เจ้าจะให้ข้าช่วยเจ้ายังไงเหรอ เจ้างูน้อย เจ้าเงาะถามขึ้น ระหว่างกำลังเก็บเห็ดใต้ต้นไม้ เจ้าต้องพาข้ากลับบ้านเมือง แล้วบ้านเมืองเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ ข้าไม่รู้ ข้าจำอะไรไม่ได้เลย งูทองตอบ หลังจากได้ผักป่าและเห็ดพอสมควรแล้ว ทั้งสองก็พากันกลับบ้าน เย็นวันนั้นหลังจากกินข้าวเย็น เจ้าเงาะได้บอกกับยายว่า เขาจะพางูทองไปส่งที่บ้านเมืองของมัน ยายหัวเราะบอกว่า งูตัวน้อยๆจะมีบ้านเมืองได้ยังไง มีสิจ๊ะยาย งูทองก็มีบ้านเมือง แต่ถูกคนใจร้ายรังแกและขับไล่ออกมา ยายไม่ได้เชื่อเขา แต่ก็ตามใจ เพราะคิดว่าเขาคงเหงาและอยากมีเพื่อน ถ้าเองจะไปก็ตามใจเองเถอะ แต่ก็ต้องระวังตัวให้ดีละ ในป่าอันตรายมีมาก จ้ายาย ข้าจะระวังตัวจ้า เช้าวันต่อมา เจ้าเงาะและงูทองก็ออกเดินทาง โดยไม่รู้ว่าบ้านเมืองของงูทองไปทางไหน เส้นทางคดเคี้ยว งูทองต้องเลื้อยตามเขาอย่างเงียบๆ เพราะกลัวผิดสังเกต เดินได้พักใหญ่ก็เริ่มเหนื่อยล้า เจ้างูทอง เจ้าเหนื่อยไหม เขาเอ่ยถามงูทองที่เลื้อยตามหลังมาช้าๆ งูทองพยักหน้าเบาๆ เจ้าเงาะจึงมองหาที่พัก ระหว่างนั้น เขาก็ได้ยินเสียงน้ำไหล จึงเดินตามเสียงนั้นไป โชคดีที่มีลำธาร พวกเขาจึงไปนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร และเก็บผลไม้ป่ากินแก้หิว ระหว่างนั่งกินผลไม้ สายตาเขาเหลือบไปเห็นควันไฟลอยขึ้นจากหุบเขาไกลๆ ด้วยความสงสัยและอยากรู้ เขาตัดสินใจพางูทองเดินตามควันนั้นไป หวังจะเจอคนหรือที่พักในคืนนี้ พอเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นกระต๊อบหลังเล็กซ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ หน้ากระต๊อบมีชายชราคนหนึ่งนั่งหลับตาอย่างสงบ ผมยาวขาวโพลน ดูเหมือนว่าท่านจะเป็นนักพรต ชายชราหันมามองเจ้าเงาะแล้วยิ้ม ก่อนจะเอ่ย พวกเจ้าเดินทางมาไกล คงเหนื่อยมากสินะ เจ้าเงาะยกมือไหว้และบอกว่า ท่านตา ข้ากับเพื่อนขออาศัยอยู่ที่นี่สักคืนจะได้ไหมจ๊ะ ชายชราหัวเราะเบาๆ ข้ายินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว เขามองงูทอง แล้วพูดกับเจ้าเงาะว่า เพื่อนของเจ้าก็กล้าหาญไม่แพ้กันนะ เจ้าเงาะแปลกใจที่ชายชราดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องบอก คืนนั้น เจ้าเงาะและงูทองได้พักหลับสบายในกระต๊อบ ชายชราแบ่งอาหารให้กิน และบอกว่า เอ็งกับเพื่อนต้องใช้สติและความกล้า ถ้าอยากรอดพ้นเคราะห์กรรม ข้าจะสอนเจ้านั่งสมาธิ ฝึกหายใจ สอนวิธีเอาตัวรอดในป่า งูทองนอนขดตัวฟังนิ่งๆข้างเจ้าเงาะ เหมือนได้ยินและเข้าใจทุกอย่าง รุ่งเช้า ก่อนเจ้าเงาะจะจากลา ชายชราได้หยิบลูกแก้วสีขาวออกมาให้ เขากระซิบกับเจ้าเงาะว่า ถ้าเจ้าไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ถือมันไว้ ตั้งสติให้ดี คิดทุกอย่างให้รอบคอบ เจ้าเงาะรับลูกแก้วไว้อย่างงุนงง ถ้าเอ็งเจอปัญหาหนักอย่าลืมหันมาทางนี้ ข้าจะคอยช่วยเหลือเท่าที่ข้าจะทำได้ เจ้าเงาะยกมือไหว้ขอบคุณ จากนั้นก็พากันออกเดินต่อ ตลอดเส้นทาง เจ้าเงาะกับงูทองช่วยเหลือกันและกัน แบ่งน้ำ แบ่งอาหาร เล่าเรื่องชีวิตและความกลัวของตัวเองให้ฟัง ทั้งสองเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิด แต่ในความมืดของป่า ยังมีสายตาบางคู่จับตาดูพวกเขาอยู่ไกลๆ เจ้าเงาะไม่รู้ว่าอันตรายครั้งใหม่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่เขามั่นใจขึ้นกว่าเดิม เพราะมีเพื่อนแท้ข้างกายและคำสอนของท่านตา เจ้าเงาะกับงูทองเดินลึกเข้าไปในป่าตามทางที่ชายชราบอกระหว่างทาง ทั้งคู่ต้องเจออุปสรรคมากมาย ทั้งฝนตกหนักจนต้องหลบในถ้ำ ทั้งหลบหลีกสัตว์ร้ายในป่า หลังฝนหยุดทั้งสองออกเดินต่อ เดินมาถึงทางแยกกลางป่าที่เต็มไปด้วยสายหมอก จู่ๆก็มีเสียงคนกลุ่มหนึ่งเดินมาทางนี้ เจ้าเงาะรีบคว้างูทองขึ้นมากอดแน่น ชายคนหนึ่งตะโกนว่า ไอ้เงาะป่า หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าเงาะพยายามหนีแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ ชายพวกนั้นค้นตัวเขา เจอห่อผ้าและลูกแก้วสีขาว พวกมันหัวเราะเยาะและบอกว่า นี่หรือของขลัง เอ็งคิดว่าของแค่นี้จะช่วยอะไรเอ็งได้ ระหว่างที่กำลังจะดึงลูกแก้วไป งูทองส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อดังลั่น ชายคนหนึ่งตกใจปล่อยมือทันที เจ้าเงาะรีบผลักพวกเขาแล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ระหว่างหลบหนี เจ้าเงาะกับงูทองวิ่งเข้าไปในป่าลึก คนกลุ่มนั้นยังคงไล่ตามจนมืดค่ำ แต่ก็หลงป่าไปเอง เจ้าเงาะกับงูทองหลบในโพรงไม้ใหญ่อยู่ทั้งคืน ต่างก็เหนื่อยและหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เดินต่อจนมาถึงที่โล่ง และมีกระท่อมร้างตั้งอยู่ จึงเข้าไปนั่งพัก แต่แล้วจู่ๆ ก็มีชายชราคนเดิมโผล่มาอีกครั้ง เขายิ้มและพูดว่า เอ็งเจออุปสรรคแล้วไม่ถอย เอ็งรู้ไหมว่า ความกล้าหาญกับความจริงใจ คือวิชาอาคมที่สำคัญที่สุด ชายชราสอนวิธีป้องกันตัวให้เขาเป็นคาถาสั้นๆ งูทองก็ได้รับแผ่นใบไม้แห้งม้วนไว้ในปาก ชายชราบอกว่า ถ้าเอ็งมีจิตใจมั่นคง คำสาปใดก็ทำร้ายไม่ได้ คืนนั้นเจ้าเงาะกับงูทองนอนหลับในกระท่อมร้าง ทั้งสองพูดคุยกันถึงความกลัวและความหวัง เริ่มเข้าใจว่าต่างก็มีปมในอดีต ต่างไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาก่อน แต่ทั้งสองเลือกจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เองจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่รออยู่ข้างหน้า แต่จำไว้ว่าสติและมิตรภาพจะช่วยเองได้เสมอ วันหนึ่ง ขณะเดินผ่านป่าใหญ่ มีขบวนรถม้าผ่านทางมา เจ้าเงาะเห็นชายผู้สูงศักดิ์แต่งกายงดงามนั่งอยู่บนรถ มีหญิงงามคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ ชายคนนั้นท่าทางใจดี แต่ดวงตาดูเศร้าๆ ชาวบ้านข้างทางต่างกราบไหว้ เจ้าเงาะกับงูทองแอบดูอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าใกล้ งูทองจ้องมองไปที่รถม้า ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ทันใดนั้น มีกลุ่มอันธพาลจากหมู่บ้าน ตามมาจนเจอเจ้าเงาะกับงูทอง พวกมันล้อมไว้แล้วตะโกนเสียงดังลั่น ไอ้เงาะป่า เจอกันอีกแล้วนะมึง เอางูทองมาให้กูเดี๋ยวนี้ เจ้าเงาะตอบเสียงหนักแน่นว่า ข้าไม่ให้ งูทองเป็นเพื่อนข้า ข้าไม่ให้ใครทั้งนั้น พวกอันธพาลเดินตรงมาที่เขาอย่างเอาเรื่อง เจ้าเงาะนึกถึงคาถาที่ชายชราสอน เขาหยิบลูกแก้วขึ้นมากำแน่น หลับตา ตั้งสติ ทันใดนั้นก็มีพายุพัดวนรอบตัวเขากับงูทอง พวกอันธพาลตกใจจนแตกกระเจิง หญิงสาวที่นั่งมาบนรถม้า เดินเข้ามาใกล้ เธอมองเจ้าเงาะกับงูทองอย่างสงสัย ดวงตาคู่นั้นดูคุ้นเคย งูทองเองก็เริ่มสั่น ราวกับจำอะไรบางอย่างได้ หญิงผู้นั้นเอื้อมมือมาแตะหัวงูทองและร้องไห้ออกมา เจ้าเงาะรู้สึกเหมือนหัวใจสั่นไหว ความทรงจำในหัวผุดขึ้นมาเลือนลาง ขณะเดียวกันนั้นเอง มีหญิงแปลกหน้าสองคนในชุดดำเดินเข้ามา ผู้คนหยุดนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน หญิงผู้นั้นหันไปจ้องหน้าหญิงชุดดำและเอ่ยขึ้นว่า นางแม่มด เจ้าอย่าคิดร้ายกับข้าและลูกข้าอีกเลย แม่มดสองคนหัวเราะและบอกว่า พวกข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าชาย และเจ้าหญิงให้กลับคืนร่างเด็ดขาดขณะนั้นเอง งูทองเงยหน้าขึ้นสบตาเจ้าเงาะและบอกว่า นี่เราเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงงั้นเหรอ เจ้าเงาะนั่งลงข้างงูทอง เขาภาวนาขอให้ทุกอย่างคลี่คลาย ทันใดนั้นเอง ลมก็พัดกรรโชกอย่างแรง ท้องฟ้ากลับมืดครึ้ม เจ้าเงาะโน้มตัวลงจูบเบาๆบนหัวงูทองด้วยความอาลัย แต่ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แสงสว่างวาบขึ้นจากลูกแก้วล้อมรอบตัวทั้งคู่ เสียงแม่มดสองคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างค่อยๆแตกสลาย เป็นฝุ่นสีดำปลิวหายไปในสายลม งูทองตัวนั้นค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าหญิงผมยาว ผิวขาวนวลงดงามราวกับนางฟ้า ส่วนเจ้าเงาะเอง ร่างเขาก็เปลี่ยนเป็นชายหนุ่มรูปงาม ในชุดเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ ผู้คนมุงดูด้วยความตกตะลึง ลูกแม่เจ้ากลับมาแล้ว แม่ดีใจเหลือเกินลูก ท่านแม่ ลูกคิดถึงท่านแม่เหลือเกิน องค์หญิงสวมกอดพระมารดาด้วยความคิดถึง หลังจากนั้น เจ้าชายกับเจ้าหญิง ก็เดินทางไปขอบคุณท่านตาที่อาศัยในป่า งานมงคลถูกจัดขึ้นที่พระราชวัง ชาวบ้านต่างพากันมาร่วมยินดี งานนี้เจ้าชายได้ส่งคนไปรับคุณยาย หญิงชราที่เคยช่วยเหลือเขา ยายดีใจมากที่รู้ว่าเขาคือเจ้าชาย หญิงชรายิ้มอย่างมีความสุข หลังจากวันนั้น บ้านเมืองก็กลับมาสงบสุข ไม่มีเหตุร้ายอีกเลย